สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาดูเจ้าตัวชิปเซ็ตรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่ายเหลือง MediaTek นะครับ MediaTek Dimensity 9200 ตัวนี้ก็จะเป็นชิปเซ็ตระดับเรือธงเลยนะ เรียกว่าเป็นการช่วงชิงการเปิดตัวนะครับ ก็คือตัดหน้าฝั่ง Qualcomm นะครับ เพื่อเปิดตัวชิปเซ็ตระดับเรือธงที่ใช้เทคโนโลยีล่าสุดจากตัว ARM นั่นเองนะครับ มาดูกันว่าชิปเซ็ตรุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับ มาดูที่ ซี พี ยู จะใช้ setup แบบ แปด core นะ โดยที่ตัวเนี่ยตัว core ก็จะแบ่งเป็น สาม ส่วนนะครับ ส่วนแรกคือตัว Prime Core ก็จะเป็นตัว core ที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดนะครับสำหรับใช้งานหนักๆ ก็จะมีแค่ หนึ่ง core เป็นตัว Cortex เอ็กซ์ สาม ซึ่งตัวนี้ก็คือใหม่ล่าสุดจากฝั่ง ARM เลย แล้วตัวนี้ก็จะเป็นชิปเซ็ตตัวแรกที่ใช้ Cortex เอ็กซ์ สาม ด้วยตัว clock อยู่ที่ สามจุดศูนย์ห้า กิกะเฮิรตซ์ ตัวนี้ตามสเปคก็คือมีตัว Peak Performance เนี่ยสูงขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ส่วนถัดมาจะเป็นตัว Performance Core นะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว core ประสิทธิภาพสูง ตัวนี้จะมีทั้งหมด สาม core เป็น Cortex เอ เจ็ดหนึ่งห้า ก็เป็นตัวเทคโนโลยีใหม่จาก ARM เหมือนกัน clock อยู่ที่ สองจุดแปดห้า กิกะเฮิรตซ์สำหรับตัวนี้จะมีประสิทธิภาพการใช้พลังงานดีขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเทียบกับรุ่นที่แล้วนะครับ ถ้าใช้พลังงานเท่ากันเนี่ย ตัวนี้ประสิทธิภาพจะดีขึ้นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ตัวสุดท้ายจะเป็น Efficiency Core หรือเป็นตัว core ที่ประหยัดพลังงานสำหรับใช้งานทั่วๆไป มีทั้งหมด สี่ core เป็น Cortex เอ ห้าหนึ่งศูนย์ clock อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ตัวนี้จะเป็นตัวปรับปรุงจากตัวต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทำให้ประสิทธิภาพการใช้พลังงานดีขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ตัว จี พี ยู จะใช้ตัว ARM Immortalis จี เจ็ดหนึ่งห้า ตัวนี้เป็นตัวใหม่เหมือนกัน จุดเด่นของเขาคือมีตัวเทคโนโลยี Ray Tracing ระดับฮาร์ดแวร์เลย ก็ทำให้ประสิทธิภาพการแสดงผล Ray Tracing เนี่ยดีขึ้นแบบอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ แล้วก็รองรับตัว Volumetric Shading ด้วย แล้วก็ตัว Machine Learning Performance นะครับดีขึ้นถึง สอง เท่าสำหรับฝั่ง เอ ไอ นะครับใช้ เอ ไอ Processor Unit เป็น Generation ที่ หก เอ พี ยู หกเก้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้ก็ดีขึ้นกว่ารุ่นที่แล้วถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์การคำนวณ เอ ไอ ก็จะรวดเร็วมากขึ้น พื้นที่เก็บข้อมูลตัวนี้รองรับสูงสุดที่ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ แล้วก็รองรับตัว bus สูงถึง แปดพันห้าร้อยสามสิบสาม เอ็ม บี พี เอส เลยนะครับ ส่วน Storage ก็จะรองรับอยู่ที่ ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ เลยนะครับ ปัจจุบันนี้ก็จะเป็น สามจุดสอง นะอ่ะอันนี้ใหม่กว่าเดิมอีก การแสดงผลตัวนี้รองรับการแสดงผลที่ภาพความละเอียดขนาด ห้า เค ที่ หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ ถ้าเป็น สอง เค หรือ ดับเบิลยู คิว เอช ดี เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เอฟ พี เอส แล้วถ้าเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ หรือ Full เอช ดี ครับ สูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ เอฟ พี เอส เลย การเชื่อมต่อตัวนี้รองรับ Wi-Fi เจ็ด ใหม่ล่าสุดเลยเหมือนกันนะครับ ปัจจุบันน่าจะยังไม่มีพวกฮาร์ดแวร์ออกมานะครับ ตัวนี้ความเร็วสูงสุดในการ connection อยู่ที่ หกจุดห้า จี บี พี เอส เลยครับ แล้วก็รองรับบลูทูธ ห้าจุดสาม ส่วน ห้าจี ก็รองรับทั้งตัว Sub ซิก จี แล้วก็ เอ็ม เอ็ม Wave เลย ด้านภาพนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับตัว ไอ เอส พี Imagiq แปดเก้าศูนย์ จุดเด่นคือรองรับเซ็นเซอร์รับภาพแบบ อาร์ จี บี ดับเบิลยู เนี่ยเป็น Native Support ก็คือ Support ด้วยตัวเองไม่ต้องมีซอฟต์แวร์ใดมาคั่นนะครับ ก็จะทำให้การถ่ายรูปเนี่ยดีขึ้นแน่นอนนะครับ แล้วก็ประหยัดพลังงานขึ้นถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยนะครับสำหรับตัวสมาร์ทโฟนที่จะใช้เจ้าตัว MediaTek Dimensity 9200 เนี่ยก็จะเป็นตัวระดับเรือธงนะที่จะเริ่มเปิดตัวมาตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบสอง จนถึงต้นปี สองพั พันยี่สิบสาม นะครับ ลองดูมากันหลายยี่ห้อแน่นอนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรายการของเราจนจบนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดอะไรก็ตามครับ กดให้เรียบร้อยครบทุกอย่างนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตคอนเทนต์ดีๆให้รับชมกันต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ